ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็จะมีดาวขยับย้ายอีกนะครับซึ่งมันก็ย้ายปกติของมันอยู่แล้วนั่นก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ย้ายจากราศีกันไปอยู่ที่ราศีตุล แล้วก็เดี๋ยวประมาณวันที่24นะครับวันที่24ตุลาคมดาวศุกร์ก็จะย้ายนะครับย้ายมาร่วมกับดาวพุธที่ราศีกัน นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ ดาวพุธกับอังคารเนี่ยมันเพิ่งย้ายมาก่อนหน้านี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้กำลังจะบอกว่า มีนะครับ3ลัคนาราศีนะครับซึ่งคุณควรจะหยิบฉวยจังหวะและโอกาสที่ดาวมันขยับเดินดีตรงนี้นะครับในเรื่องของการงานและการเงินจะเจรจาติดต่ออะไรก็ตามจะสำเร็จแล้วก็ ส่งผลที่ดีมากนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชะตานั้นกำลังที่จะหยิบจับอะไรแล้วล้วนแล้วแต่ได้ผลดีทั้งสิ้น หนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนูนะครับชาวลัคนาราศีธนูยังได้ดาวที่มันตีโกนถึงกันอยู่นะครับแล้วก็พฤหัสเนี่ยมันได้เป็นเกษตราธิบดีได้ปัญจมหาบุรุษโยกอยู่แล้วซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเองก็เป็นองค์เกณฑ์แล้วก็ไอ้ดาวพุธที่ถอยหลังตรงนี้มันถอยหลังไปเป็น เกษตรแล้วก็มหาอุด แล้วเดี๋ยวมันจะร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งก็เป็นคู่ธาตุน้ำก็ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นติดต่อการงานอะไรก็ตามจะได้รับความสำเร็จดีแต่ผมฝากไว้นิดนึงนะครับว่าดาวคู่ธาตุน้ำตรงนี้ผมสังเกตสังกามานานถ้าเกิดชาวลัคนาธนูมีการเดินทางต่างๆหรือว่ามีงานที่ต้องเดินทางหรือได้งานจากทางไกลล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จ make money ได้อย่างดีทั้งสิ้น ลัคนาราศีต่อไปนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกุมดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นยังคงเป็นลาภะอยู่ก็คือดาวพฤหัสดาวกระดุมพระไปเป็นลาภะ นะครับก็ส่งผลในทิศทางที่ดีทีนี้ในส่วนของชาวกุมเนี่ยผมอยากจะบอกตรงนี้ว่าโชคลาภของชาวกุมเนี่ยมันมีความโดดเด่นขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือมันไปได้รับพลังการโคจรของดาวที่ตามรอบวงโคจรเนี่ยมันไปส่งผลดีเกี่ยวเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กฉะนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมแล้วมีความถนัดถนีอะไรก็ตามน่าจะหยิบจับหรือฉวยจังหวะโอกาสที่ดีมาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกำไรขึ้นมาได้ซึ่งแน่นอนที่สุดมันก็จะส่งผลดีให้กับชาวกุมและอาจจะส่งผลดีได้ในระยะยาวๆด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งโทษนะครับอีกลัคนาราศีหนึ่งซึ่งผมเห็นว่าณตอนนี้เลยเนี่ย ดาว ก็ส่งผลดีอยู่นะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าสิงห์จะรีบหยิบฉวยจังหวะอะไรหรือโอกาสอะไรก็ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดปล่อยเนิ่นนานไปช้าไปเนี่ยมันก็หมายความว่าลาภผลที่ดีเนี่ยมันจะได้น้อยลงนะครับแต่อีกหนึ่งลัคนาราศีจริงๆต้องบอกว่าสี่ลัคนาราศีตรงนี้แหละนะครับที่กำลังจะได้รับผลดีนะครับเกี่ยวการติดต่อประสานงานต่างๆแล้วคุณก็จะแฮปปี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีนเพราะว่าดาวพุธนั้นได้ไปเล็งลัคนาราศีมีนและเป็นเกษตราธิบดีส่วนดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของคุณก็มาเป็น อยู่ในภพที่10ภพลอยกลางฟ้าจึงทำให้ชะตาชีวิตนั้นส่งผล ไปในทิศทางที่ดีฉะนั้นไอ้อานิสงส์ของดาวพุธที่เดินถอยหลังตรงนี้นะครับไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรส่วนลัคนากุมผมติงนิดเดียวนะ ระวังเรื่องของคำพูดคำจาเจรจาอะไรกับใครพยายามนึกที่ผมสอนไว้ว่าพยายามพูดที่ดีพูดจาภาษาดอกไม้พูดให้ดีแล้วจะรับเงินถ้าพูดไม่ดีไปใส่อารมณ์หรือไปใช้อารมณ์มากเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะเสียเรื่องครับนะครับนี่ก็เป็นที่มาของสี่ลัคนาราศีที่จะหยิบจับอะไรช่วงนี้น่าจะมี ความสำเร็จแล้วก็เงินทองน่าจะไหลมาเทมาอย่างดีทีเดียวขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล